ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าฟางเนี่ยเป็นคนที่ผมบางมากๆ ผมบางไม่พอนะคะ แถมผมยังร่วงเยอะมากๆเลยค่ะทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจนะคะ เวลาออกไปไหนหรือว่าเวลาแต่งตัวแล้วก็ไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ เสียความมั่นใจมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะกลายเป็นคนที่มีผมสุขภาพดี แล้วก็ดูหนาขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยผมเบาร่วงเยอะมากค่ะทุกคน ก็ตั้งแต่มาเจอกับผลิตภัณฑ์ Balance H Hair Tonic นั่นเองนะคะผลิตภัณฑ์ของ
ก็คือผลิต
Balance H ตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องการหลุดร่วงของเส้นผม
ของ
บำรุงผมของเราเนี่ยให้ดูเงางามดกดำดูสุขภาพดีด้วยนะคะทำให้ผมของเราเนี่ยหนาขึ้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือเคล็ดลับของฟางในการที่ทำให้มีผมสวยขนาดนี้ค่ะเลยว่าตัวนี้นะใช้แล้วเห็นผลจริงมากๆเลยนะคะ
บอก
เพราะว่าให้สังเกตดูนะคะที่โคนผมของฟางเนี่ยจะมีผมเส้นเล็กๆนะคะกำลังขึ้นใหม่นะคะ ก็คือแบบขึ้นไวมากยาวไวมากนะคะทำให้ผมของเราเนี่ยดกดำแล้วก็หนาขึ้นนะคะ สังเกตดูนะคะ ลูกผมเต็มเลยนะ นี่ผมกำลังขึ้นใหม่นะคะ ก็เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะวิธีใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ
ส่วน
เพียงแค่เราเนี่ยฉีดไปบริเวณที่โคนผมของเรานะคะ แล้วก็นวดที่หนังศีรษะเบาๆนะคะ ฟางก็อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะบำรุงผมของเราให้ผมของเราเนี่ยเงางามสุขภาพดีแล้วก็ดกดำด้วยค่ะ คือใครนะคะที่กำลังมีปัญหาแบบฟาง ฟางก็อยากให้ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ
กับผลิตภัณฑ์
Balance H Hair Tonic ค่ะ